สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะครับสำหรับประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2567 นะครับเข้าสู่ฟุตบอลทางฝั่งของวันพฤหัสบดีนะครับเป็นฟุตบอลทางฝั่งถ้วยยูโรปาลีกแล้วก็ถ้วยเล็กที่สุดอย่างยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกคู่นี้แน่นอนครับนะครับผม FC ปอร์โตเปิดเอสตาดิโอดูดาเกรานะครับรับมือกับทางฝั่งผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยักษ์ใหญ่จากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกคู่นี้กันแบบพร้อมกันนะครับโดยใครมาแล้วฝากทุกท่านกด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ3ตัวเน้นๆเหมือนเดิมนะครับเดินหน้าต่อแตกทุกวันเกือบทุกวันแล้วกันนะครับผมสำหรับสเต็ป3ของเรานะครับโดยวันนี้ไปเริ่มกันเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าคู่นี้นะครับผลงานในช่วงหลังแมนยูทุกท่านน่าจะพอเข้าใจแล้วก็ทราบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผลงานพวกเขาไม่ค่อยดีเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นทีมที่ตอนนี้สถานการณ์นะครับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากนะครับมีโอกาสที่จะโดนปลดค่อนข้างสูงมากๆนะครับสำหรับลูกตาผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมคู่นี้เคยเจอกันมาล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 คือมันนานมากๆนะครับในการพบกันล่านะครับผมเพราะฉะนั้นนี้จะนาขออนุญาตไม่ไปย้อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของปอร์โต้บ้างปอร์โต้ผลงานนะครับผมค่อนข้างโดดเด่นครับฤดูกาลนี้เกมที่เล่นในบ้านพวกเขาแข็งแกร่งมากๆนะครับ4นัดหลังสุดในฤดูกาลนี้การเล่นในบ้านชนะแบบ 100% นะครับโดยเกมล่าสุดชนะอารัวก้าไป 4-0 นะครับผมคือเก็บคลีนชีทได้ 3 เกมจาก 4 นัดเวลาลงเล่นในบ้านนะครับมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความดุดันมากๆนะครับแต่ในเกมแรกพวกเขาไปแพ้ทางฝั่งโบโดกิมมาในฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูผลงานแมนยูก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมก็แน่นอนไปแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคาบ้านเลยนะครับวันนั้น3-0 3-0 ซึ่งวันนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปโดนใบแดงด้วยนะครับจากบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับแต่ก็ยื่นอุทธรณ์ผ่านนะครับผมเกมนั้นคือต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่แบบนะฮะค่อนข้างดุเดือดแล้วก็มีผลต่อเก้าอี้นะครับอย่างทางฝั่งแมนเชสเตอร์คือต้องบอกว่าแมนยูตอนนี้3เกมหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมก็แน่นอนครับนะครับสำหรับทางฝั่งในค่ำคืนวันนี้นะครับผมคือในเลกแรกแมนยูอ่ะนะครับผมในฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกพวกเขาเสมอทเวนเต้มาได้ก็คือมี1แต้มนะครับซึ่งแตกต่างจากปอร์โต้นะครับพวกเขาไปแพ้บอลจากนอร์เวย์ก็คือโบโดกริมนะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกก็คือแพ้การแพ้ 3-2 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูเรื่องของสภาพทีมกันบ้างนะครับไปดูทางฝั่ง FC ปอร์โต้ก่อนนะครับปอร์โต้วันนี้จัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมก็แน่นอนนะ กุนซืออย่างวิกตอร์บรูโน่นะครับผมก็วันนี้ขาดใครบ้างไซโดซานูซี่นะครับอีวานมาโกโน่นะครับแล้วก็แฟนนาวาโลครับนะครับแค่3คนแต่ก็เป็นนักเตะที่ขาดหน้าเดิมนะครับผมวันนี้แน่นอนโอตาวิโอเป็นเซนเตอร์เป็นเลสเป็นเซนเตอร์มาริโอยืนขวาหน้าเป้าเป็นฟรังโกเปเป้ยืนขวากาเลโนยืนซ้ายนะครับผมก็แน่นอนก็ยังเป็นชุดนักเตะที่ดีที่สุดนะครับประเด็นวันนี้คือ FC ปอร์โต้ยังไงวันนี้ก็ต้องมีแต้มนะครับเพราะว่าอย่างที่จนากล่าวข้างต้นพวกเขาแพ้มาในเกมแรกนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะครับวันนี้จัดทัพมาในระบบเดิมก็คือ 4-2-3-1 นักเตะที่ขาดก็เป็นหน้าเดิมนะครับลุคชอเมสันเมาส์นะครับแฮร์รี่แม็กควายไทเรลรามาเซียนะครับเอริกเทนฮากวันนี้จัดชุดผสมนิดนึงครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวจริงนะเพราะว่าในยุคของเทนฮากนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลในบอลถ้วยในประเทศนะครับบอลฟุตบอลถ้วยยุโรปไม่ว่าจะเป็นรายการไหนเทนฮากก็ค่อนข้างจัดผู้เล่นตัวจริงนะครับเน้นเรื่องของสภาพความฟิตเป็นหลักนะครับวันนี้หน้าเป้าใช้เป็นรัสมุทฮอยลุนนะครับบรูโน่เฟรนันเดสลงสนามได้เรียบร้อยอูกาเต้ยืนคู่กับอีริกเซนทางขวาเป็นเดียโลทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดมาเซโลยืนขวาดาโลนะครับลิซานโดมาติเนสแล้วก็แบ็คไทเดลิกผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่านะครับคืออย่างที่อาจารย์กล่าวข้างต้นนะครับดูจุดประสงค์ในเกมนี้ของทางฝั่งปอโต้ก่อนนะครับแน่นอนปอโต้วันนี้เขามองหา3แต้มอย่างแน่นอนนะครับไม่มีการมาเล่นเกมรับเพราะวันนี้เล่นที่เอสตาดิโอดูดาเกานะครับผมวันนี้อาจารย์มองเป็นรูปแบบที่ปอโต้นะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าเปิดแลกนะครับผมแล้วพวกเขาเล่นในบ้านด้วยนะครับผมปีก่อนอาร์เซนอลมาเยือนยังแพ้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ไม่ง่ายครับสำหรับแมนยูต่อให้เรื่องของpotential เรื่องของ market value เรื่องของนะครับชื่อชั้นแมนยูอาจจะดูเหนือกว่าถ้าวัดกันจริงๆนะครับแต่เกมนี้เรื่องของสภาพจิตใจนักเตะแมนยูยังถือว่าเป็นเครื่องหมายคำถามครับเกมวันนี้เลือกเล่นสกอร์สูงดีกว่าเพราะว่าถ้าเราดูราคาวันนี้เล่นบ้านปอโต้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาแบกในราคาเสมอนะครับตอนนี้เป็นปอโต้ต่อละนะครับผมมันก็อยู่ที่ราคาใกล้ๆน้ำเก้าเท่ากันเนี่ยนะครับแต่ราคาสูงต่ำกับไหลขึ้นนะเพราะราคาสูงต่ำเปิดมา 2.5 กับไหลไป 2.75 นะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวันนี้แมนยูนี่ครับเขาก็ต้องมองหา 3 แต้มหาโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปจากเกมที่แล้วที่พวกเขาแพ้มา 3-0 ให้กับสเปอร์นะครับส่วนปอโต้ในเลกแรกเขาแพ้มานะครับให้กับโบโดกริม 3-2 ก็เก็บไม่ได้สักแต้มหนึ่งเกมวันนี้เล่นในบ้านก็ต้องมีความฮึกเหิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าบอลเป็นบอล3หน้านะครับแน่นอนรูปแบบเกมนะครับมีเป็นเกมที่มีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะอย่างแน่นอนนะครับคู่ที่ 1 วันนี้เลือกสกอร์สูงครับ FC ปอโต้วันนี้เปิดเอสตาดิโอดูดาเกรานะครับวัดกับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากเป็นฟุตบอลคู่ที่ 1 ครับ ไปต่อคู่ที่2นะครับเป็นในคิวของทางฝั่งนะครับ FC ชเวนเต้นะครับวันนี้เจอกับทางฝั่งของ กุนซืออย่างโชเซ่มูรินโญ่ก็คือเฟเนบาเช่ครับนะครับผมนะครับผมสำหรับ คู่นี้เจอกันมานะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับในฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกแล้วก็เป็นเฟเนเบเช่สามารถชนะทั้งไปแล้วก็กลับนะครับในการรับมือกับ FC ทเวนเต้ทเวนเต้เป็นบอลจากฮอลแลนด์นะครับส่วนเฟเนเบเช่เป็นฟุตบอลจากตุรกีนะครับซึ่งลีกก็พอๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับโดยทางฝั่งผลงานล่าสุดของ FC ทเวนเต้ครับนะครับพวกเขาชนะ ANC เบรด้ามานะครับผม1-0นี่คือในลีกฮอลแลนด์ลีกสูงสุดนะครับภายใต้การทีมของโจเซฟออสติงนะครับคุม FC ทเวนเต้นะครับส่วนผลงานในเลกแรกตามที่กล่าวข้างต้นก็คือเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา1-1ในฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับส่วนทางฝั่งเฟเนเบเช่บ้างครับนะครับผมเฟเนเบเช่ดูดีกว่านะนะครับผลงานโดยภาพรวมในฤดูกาลนี้เกมล่าสุดพวกเขาไปชนะอันตันยาสปอร์มา 1-0 นะครับแล้วก็เกมฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับในนัดแรกพวกเขาก็สามารถชนะบอลจากเบลเยียมอย่างยูนิยงเซงกิรุสนะครับ2-1นะครับในค่ำคืนวันนั้นนะครับคืออย่างที่บอกนะครับถ้าเรามองไปเรื่องของสภาพผู้เล่นชเวนเต้วันนี้ขาดผู้เล่นนะครับผมแค่คนเดียวที่เป็นตัวหลักก็คือแดนล็อตนะครับแค่คนเดียวนะครับผมที่เหลือก็มาตัวเต็มแลมเมอร์ยืนหน้าเป้านะครับแวนเบอร์เกนยืนซ้ายนะครับผมสเตจินนะครับยืนตรงกลางนะครับลีเจียนะครับเล่นเป็นตัวตัดเกมนะครับส่วนทางฝั่งของเฟเนเบเช่ของโจเซ่มูรินโญ่ขาดนักเตะแค่คนเดียวก็คือไบรท์โอซายี่นะครับซึ่งคนนี้ติดโทษแบนวันนี้จัดเต็มมาด้วยทางฝั่งเอดินเชโกดูซันทาดิตนะครับอลองแซงแม็กแชมแมงนะครับคริสอัมราบัตนะครับกลับมาละนะครับผมอาดักรัสโซยุนโชนะครับวันนี้กลับมาละเรียกว่าคุยก็ไปยังเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมเกมวันนี้ตามที่อาจารย์กล่าวข้างต้นเลยครับเป็นฟุตบอลที่น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างเปิดค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนะครับทเวนเต้เป็นบอลจากฮอลแลนด์ที่เล่นเกมรุกค่อนข้างดีอยู่แล้วครับนะครับผมส่วนเกมรับก็เสียประตูค่อนข้างง่ายส่วนเฟเนเบเช่ครับวันนี้เขามองหา3แต้มกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจถ้าเรามองเรื่องของราคาวันนี้ มีโอกาสครับเพราะว่าราคาหน้าบอลเปิดมาราคาเสมอเลยแต่สูงต่ำกลับเปิด 2.75 เป็นการจ่ายนะครับน้ำ9นะครับเกมวันนี้จะนามองมีโอกาสที่มีประตูเกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง มีโอกาสทำประตูได้นะครับขออนุญาตเลือกสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ครับเป็นฟุตบอลคู่ที่2นะครับก็ยังเทใจไปทางสกอร์สูงนะ FC ชเวนเต้เจอกับเฟเนเบเช่ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับผมไปต่อคู่ที่3กันนะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้คู่ที่3จะเป็นคิวของฟิออเรนติน่าอันนี้เราจะโยกมาฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ละนะครับฟิออเรนติน่าจากทางฝั่งของกันโซเซเรียอาอิตาลีนะครับวันนี้เปิดสนามเจอกับเดอะนิวเซนเป็นบอลที่เป็นเบอร์1ของลีกเวลซึ่งมันก็แตกต่างอยู่ละนะครับผมโดยการเจอกันคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเกมล่าสุดครับฟิออเรนติน่า ทำได้แค่เสมอกับเอมโปลีมา 0-0 นะครับผมสำหรับฟิออนะครับผมส่วนทางฝั่งของ The New Saints เกมล่าสุดนะครับพวกเขานะครับสามารถถล่ม The New Town FC คือ 6-1 คือมันเป็นบอลที่แตกต่างค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับคู่นี้มันดูค่อนข้างยากมันวัดยากแต่เรื่องของราคาวันนี้ฟิออจะมีความโดดเด่นนะครับในการเล่นในบ้านค่อนข้างสูงนะครับผมวันนี้เรื่องของราคากลับกล้ามาแบกในราคา3ลูกควบนะครับสูงต่ำเปิด 3.75 คือกล้าพูดเลยครับเป็นฟุตบอลหน้าเดียวเลยนะครับผมก็คือยิงหน้าเดียวนั่นแหละนะครับคู่นี้นะครับ3ลูกควบกับสูงต่ำ 3.75 นะครับตามที่จนากล่าวข้างต้นครับนะครับวันนี้คือยังมองว่าเกรดบอลมันแตกต่างกันจนเกินไปเดอะนิวเซนบอลจากเวลมันเรื่องของประสบการณ์ในเวทีนี้ด้วยนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าฟิออนะครับค่อนข้างโดดเด่นเวลาเล่นฟุตบอลถ้วยเข้ารอบลึกๆหรือแม้กระทั่งเข้ารอบชิงค่อนข้างบ่อยในช่วง2ฤดูกาลหลังที่ผ่านมาดูเป็นทีมที่ค่อนข้างเน้นในฟุตบอลถ้วยเป็นหลักเลยครับสำหรับโมหมาการฟิออเรนติน่า ของราฟาเอล ปาลาดิโนครับนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้จะนามองเดอะนิวเซนนะครับไม่น่าจะต้านทานอยู่นะครับโดนถลุงยับอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่ 3 วันนี้เลือกต่อฟิออเรนติน่าหรือดักสกอร์สูงก็เล่นได้นะครับ4ลูกมีแน่นอนนะครับฟิออเจอกับเดอะนิวเซนนะครับเดี๋ยวไปสรุป3คู่วันนี้มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับ นะครับโดยคู่แรกวันนี้ที่จะนาคัดไปข้างต้นเดี๋ยวจะนาฝากกลุ่มฟุตบอลมาเก๊า VIP หน่อยแล้วกันนะครับกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในไทยใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมแอดไลน์ @rb11 จะนาพูดทุกครั้งว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มนะครับว่าในกลุ่มเขาวินกันยังไงบอลสดลิดบอลสกอร์สูงอยากให้เห็นภาพตรงกันแล้วก็บรรยากาศในกลุ่มเวลาเขาเล่นตามฟุตบอลเขาเล่นกันยังไงคู่แรกปอร์โต้เจอแมนยูคู่นี้เลือกสกอร์สูงครับ 2.5 คู่ที่2ชเวนเต้เจอเฟเนเบเช่ก็เลือกสกอร์สูงครับ 2.75 นะครับสอเสือสอเสือแล้วก็คู่ที่3ต่อฟิออเรนติน่าวันนี้ราคาแรงหน่อยแต่เกรดบอลต่างกันเยอะนะครับเชื่อว่าฟิออวันนี้เรียกความมั่นใจนะครับผมกลับมาได้นะครับสำหรับฟิออตอนนี้สถานการณ์ในลีกอยู่อันดับอยู่กลางตารางนะครับวันนี้เจอเดอะนิวเซนห่างกันเยอะนะครับวันนี้ต่อฟิออในราคา 3.25 นะครับวันนี้ฝากไว้ทั้งหมด3คู่นะครับสูงปอโต้เจอแมนยูสูงชเวนเต้เจอเฟเนเบเช่แล้วก็ต่อฟิออเรนติน่าวันนี้จะนาขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันต่อในกลุ่มนะครับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมแอดไลน์ @rb11 แล้วทักอาจารย์นะครับผมอยากเข้ากลุ่มนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับใครที่เป็นสายฟุตบอลชอบฟุตบอลสายบอลสดลิดบอลสกอร์สูงเล่นบอล24เข้ากลุ่มได้กลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดดีสุดในไทยมีทั้งหมด14กลุ่มหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับโอเคเจอในกลุ่ม @rb1 วันนี้จะนาขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามวันนี้กราบลาเท่านี้ สวัสดี